โดนแล้วครับพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามารับชมและคอยให้กำลังใจกับช่องคนพันหมานนะครับผม วันนี้จะพามา หา เขาไม้น้ำหานสะดุ้งครับ หายิงปลาเบิ้ง อาจจะหมานบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวให้พี่ให้น้องมาติดตามรับชมเบิ้งน้ำกันนะครับเด้อ ภูเขาเก่าแล้วเขาใหม่นะครับผมไปครับติดตามรับชมครับผม
Okay.
ไปครับ โดนครับโดน โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับพี่น้องหมานนะครับหมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้องนะ คิปเปอร์กันครับคิปเปอร์กัน พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ครับพี่น้องใส่ปลาหมานครับมันหมาน ตัวนี้ก็ครับพี่น้อง
Okay.
อันเปิดกล้องมาท่านพี่น้องเอ้ย เปิดกล้องมาท่านนะครับเด้อ เปิดกล้องมาท่านครับ ใส่ปนครับใส่ปน ใส่ปนพี่น้อง สองแต้มครับ เปิดกล้องมาท่านเด้อพี่น้องเอ้ยตอนยิง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่เห็น ช็อตยิงนะครับเนาะ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องอัน ก็ที่มาสรุปผลงานนะครับ ยิงปลามื้อนี้ พอได้กินครับได้สองแต้มนะครับพี่น้องเดี๋ยว มาเบิ่งกันครับ นี่นะครับพี่น้อง สองแต้มครับ ครับ มันพี่น้อง สองแต้ม ใส่หน่อยกับใส่ไงครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ก็ได้เข้าบ้านนะครับนี่ พ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ในคลิปหน้า ไปเบิ่งน้ำกันครับว่าผมจะไปเฮ็ดคลิปอิหยังต่อไปนะครับเนาะ เข้าบ้านนะครับ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ